ครับวันนี้นะครับกำลังจะพาเพื่อนๆมาวัดสระมรกตนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ครับวันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมโบราณสถานสระมรกตนะครับ อยู่ที่ปราจีนบุรีครับ ที่นี่นี่มีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
เราก็มารอยพระพุทธบาทอีกหนึ่งรอยนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ใช่รอยจริง เป็นรอยที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ คาดว่าสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ แล้วรอยพระบาทเนี่ยเป็นรอยพระบาทที่มีความศักดิ์สิทธิ์น่าจะมีการปลุกเสกในสมัยนั้นนะครับ เนื่องจากบริเวณสมัยนั้นเนี่ยหินหรือพื้นดินบริเวณด้านล่างเนี่ย เป็นดินที่มีลักษณะเหมือนเป็นลักษณะคล้ายเหล็กผสมอยู่ และพอดินแห้งเนี่ยมันก็จะเลยกลายเป็นศิลาแลงนะครับ สันนิษฐานว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวเขมร มีการเล่นของและพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ยท่านก็ทรงมีบุญญาฤทธิ์นะครับเสก น้ำบริเวณเนี้ยที่อยู่บริเวณสระบริเวณเนี้ยครับให้มีการล้างของได้ก็คือเรียนผูกก็ต้องมีเรียนแก้เนาะทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ย คนที่โดนของก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลย เมื่อเอาไปอาบเอาไปดื่มเอาไปชำระล้างร่างกาย เราก็เชื่อกันว่าน้ำบริเวณเนี้ยไม่แห้งเลยนะครับ แล้วก็ข้างใต้เนี้ยก็จะเป็นโพรงนะครับ มีคนเคยพิสูจน์คือเอาไม้ไผ่แยงลงไป หรือเอาคนเอาเชือกหรือ ผูกตัวคนเดินลงไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เดินเข้าไปสุดได้ เพราะว่าน่าจะมีความลึกแล้วก็คดเคี้ยวบริเวณด้านล่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า รอยพุทธบาทเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเอาน้ำด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปชำระล้างร่างกายนะครับ ไปกันเลยครับ
เรากำลังไปดูบ่อน้ำ บ่อมรกตกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณบ่อน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกราบรอยพระพุทธบาทคู่นะครับ เฮ้ย กำลังตักน้ำกันนะครับ
น้ำใส
น้ำใสมากเลยครับ เย็นไหม
เย็น
มาจะมากรอกใส่ขวดกันนะครับ ที่นี่เขาก็มี อุปกรณ์ให้นะครับเนี่ย
เขากรองมีผ้ากรองให้ด้วย กรองสิ่งสกปรก
แล้วล้นล้น ช่วยตักขวดหน่อย นี่ก็มีตรงนี้ก็เป็นบริเวณบ่อน้ำนะครับ คิดว่าข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นโพรงนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูบรรยากาศรอบๆของวัดสระมรกตนะครับ ถ้าเป็นยังไงบ้าง เห็นคุณเบนซ์บอกว่าจะไป ไหว้ต้นศรีมหาโพธิ์ครับ
บริเวณวัดสระมรกตนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อใหญ่ที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับมากราบขอพรได้นะครับ แล้วก็จากนี้ก็จะมีโบสถ์บริเวณนี้จะมีพระพุทธชินราชจำลองนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังเรานะครับ ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือมีต้นศรีมหาโพธิ์เป็นหน่อต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ เขาก็แบ่งหน่อนี้มาปลูก ต้นใหญ่มากเลยทีเดียว เดี๋ยวเข้าไปกราบสักการะกัน
เดี๋ยวกราบขอพรกันนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปกราบพระพุทธชินราชจำลองนะครับ ที่พระอุโบสถวัดสระมรกตกันครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง งดงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถขอพรกันได้นะครับ